มาแกะ <laughs> เศษหลังออฟฟิศนะครับ เห็นแล้วไม่มีใครซื้อแน่ เพราะว่าเขาจะปิด part และแลกสุดสัปดาห์นี้มั้ง ก็เลยเอามาลุ้นเผื่อจะได้ 109 ใบพิเศษอะไรเงี้ย เห็นอยู่หลายไม่มีใครซื้อไง กล่องบุบในตำนานด้วย เอาวะ ก็เลยวัดดู ตอนนี้ก็น่าจะโค้งสุดท้ายจริงๆแล้ว ไม่มีใครเลย นี่ ซื้อมาลุ้นเผื่อจะได้ของเดย์ แต่ว่ามันเป็นล็อต 1805 ไม่แน่ใจว่ามันเป็นล็อตสุดท้ายหรือเปล่า ขำๆแล้วกัน ขำๆ 100 บาท <coughs> เดี๋ยววันอาทิตย์ต้องไปแลกของที่เขาติดเอาไว้นะ ติดค้างไว้ เป็น big card เซย่า มาดูว่าได้อะไรอ่ะ เก็บตก แต่ผมว่าน่าจะแถวหลังออฟฟิศน่าจะมีเยอะนะ แต่ว่าไม่ได้ไปจอดทุกร้าน มีอยู่ร้านเคยเจอแบบเต็มเลยอะ เอา นี่เอ้ย ได้ใบ 239 183 21 ไม่เอานะครับ ถ้า 110 110 100 109 นี่ยอดฮิต กับเบอร์เลขต่ำ 159 นี่มีอะไร 154 เอ้ย GC ปูมาอีก เลเซอร์ เก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยเรียง ถ้าเบอร์ N ต้องหาเบอร์ต่ำๆนะ เพราะมัน ไอ้ล็อตหลังมันไม่ออก คนซื้อกันเยอะ ไอ้ 1 ถึง 9 เนี่ย จะเยอะ จะแพง เพราะว่ามันหาไม่ได้ BC 1 อีก พวก BC ก็หายาก โอ้โห เหนียว มันไม่ไหวเว้ย กรีดดีกว่า เดี๋ยวงอ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ กรีดยังออกยากอีก เอา เลเซอร์ เลเซอร์ไปแบบหงอยๆ เอา 140 โอ้โห ไขว้กันยับเลย 55 เบอร์สูงทั้งนั้นเลย มีอะไรเด็ด โอ้ ว่าไอโอเลียนี่ แมงป่อง เอ้า จาเมียน 104ยังมีคนหาอยู่นะ 8880 197แต่ถ้าได้เป็นเลเซอร์จะแพงกว่า ต้องได้109 110ไม่มีเลย เอ้ย อันนี้เบอร์ต่ำเบอร์5โอ้มันไขว้กันไปไขว้กันมาหมดเลย88ไม่มีอะไร เอาสองสุดท้ายแล้ว ขำๆ ทิ้งทวนนะแกะซื้อมาแกะเล่น ลุ้นเผื่อได้ใบ โอ้มิสตี้ โอ้ จบแล้ว ไม่ได้ใบดีเลย <laughs> เป็นไปตามคาดหน่อย ดีสุดน่าจะจาเมียง 104N นี่แหละ ที่เหลือไม่มีอะไร ไอ้แคนเซอร์นี่ก็เยอะ